เพราะเมียเป็นคนสวย สามีจึงคิดเสมอว่าเมียจะนอกใจแน่นอน เมื่อเมียกำลังอาบน้ำ เขาเปิดกระเป๋าของเมียมาดู ดูว่าข้างในมีอะไรที่เป็นความลับไหม ทุกครั้งที่เมียออกไปข้างนอก เขาจะไปตามดูว่าเมียจะพบใคร จริงๆว่าความสงสัยก็ไม่ผิดนะ เนลลี่ ภรรยาของเขามีร่างกายที่เร่าร้อนมาก แต่มักคุยกับผู้ชายคนอื่น ทุกครั้งที่สามีถามว่านั่นเป็นใคร เนลลี่มักจะตอบว่าแค่เป็นเพื่อนกันเท่านั้น สุดท้ายก็ทนไม่ไหว จึงวางแผนแก้แค้นเมีย เรื่องราวเริ่มต้นไม่กี่ปีที่แล้ว โรงแรมของพอลกำลังจะเปิดตัว เนื่องจากมีเพื่อนๆช่วยแนะนำให้พอลได้รู้จักเนลลี่ สองคนเพิ่งเจอกันก็ตกหลุมรักแล้ว หลังจากเมื่อโรงแรมเปิดตัวได้ไม่นาน พวกเขาก็จัดงานแต่ง ในงานแต่งทั้งคู่ดูมีความสุขมาก เวลาผ่านไป พวกเขาก็มีลูกชายคนแรก ถึงแม้มีลูกแล้วแต่เนลลี่ยังสวยมาก เนื่องจากเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสวยงาม โรงแรมนี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ทิวทัศน์สวยก็แน่นอนอยู่แล้ว แต่อีกอย่างหนึ่งคือ เจ้าของโรงแรมก็สวยและดูสดใสมาก วันนั้นพนักงานโรงแรมยุ่งมาก เนลลี่เป็นคนต้อนรับแขก แต่ไม่อยู่เลย เมื่อพอลขึ้นชั้นบน พบว่าผ้าม่านห้องรับแขกถูกปิดไว้แล้ว มีเสียงของเนลลี่อยู่ข้างใน พอเปิดประตูออกมาก็เจอผู้ชายแปลกหน้าอีกคนหนึ่ง พอลเคยได้ยินเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้ เขาชื่อมาร์ติน ได้ยินว่าเป็นลูกชายของมหาเศรษฐี นอกจากนี้ก็สนใจทำธุรกิจโรงแรมมาก เนลลี่บอกว่าเขาชวนดูเครื่องฉายภาพ ปิดม่านเพื่อมองดูให้ชัดๆมากขึ้น พูดเสร็จก็มาทำท่าน่ารักกับพอล ดูเหมือนไม่อยากให้สามีรู้เรื่องนี้ ถึงแม้พอลไม่พูดอะไร แต่เขารู้สึกว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้น เขาไปที่ริมทะเล ปลอบใจตัวเองอย่าคิดมาก ไม่กี่วันต่อไป เนลลี่ก็ไปช้อปปิ้ง มีผู้ชายคนหนึ่งถือกระเป๋าให้เธอ ผู้ชายอายุประมาณ ห้าสิบ ปีเป็นช่างภาพ เขายังจูบมือเนลลี่ด้วย ไว้ไปช้อปปิ้งกันใหม่คราวหน้า เห็นฉากนี้พอลรู้สึกเหมือนถูกสวมเขา เมียบอกอยากกลับบ้านเยี่ยมแม่ แต่เธอใส่ชุดเซ็กซี่และแต่งหน้าด้วย พอรู้สึกแปลกๆจึงไปตาม แต่ก่อนเมื่อเนลลี่กลับบ้านเยี่ยมแม่ เธอแต่งตัวเรียบง่ายมาก แต่ครั้งนี้ใส่รองเท้าส้นสูงทาลิปสติกด้วย พอลติดตามและพบว่านี่ไม่ใช่ทางไปที่บ้านแม่ของเนลลี่ เขาเห็นผู้ชายที่เคยแอบดูหนังกับเนลลี่ในห้อง พอลพยายามวิ่งตามพวกเขา แต่ไม่เห็นไปไหนอีกแล้ว เขารีบไปที่บ้านแม่ของเยลลี เพื่อพิสูจน์ว่าความคิดของตัวเอง แต่ยังไม่เข้าบ้านก็ได้ยินเสียงคุ้นเคย คือเนลลี่นั่นแหละ เธอบอกว่าพ่อแม่ไม่อยู่บ้าน จึงนั่งรอพวกเขา พอแกล้งบอกว่ามีธุระด่วนแถวๆนี้ ถึงแม้เห็นเมียอยู่หน้าบ้านแม่แล้ว พอยังคงสงสัยอยู่ ระหว่างกลับบ้าน เขายังนึกถึงเรื่องบางเรื่อง ไม่กี่วันต่อไป เนลลี่ก็หายไปอีกครั้ง พอไปที่ทะเลหาเมีย แต่ได้เห็นฉากว่า เนลลี่กำ